ขายที่ดิน เนื้อที่ สิบสอง ไร่ เก้าสิบสาม ตารางวา ขายยกแปลง ไม่แบ่งนะคะ ที่ดินอยู่ในเขตอำเภอหันคา จังหวัดชัยนาท ห่างจากแยกวังกะชาย ประมาณ สองร้อยห้าสิบ เมตร ที่ดินมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู ด้านหน้าแคบ แต่ด้านหลังกว้าง ตามตำราฮวงจุ้ย ถือว่าเป็นลักษณะที่ดี จะเป็นถุงเงินถุงทอง ให้กับเจ้าของ ด้านหน้าติดถนนสี่เลน อยู่ฝั่งขาเข้าตัวอำเภอหันคา หน้ากว้างประมาณ หกสิบห้า เมตร ด้านข้างติดถนนทางสาธารณะ ยาวไปจนสุดท้าย แปลง ยาว สองร้อยยี่สิบสี่ เมตร ด้านท้ายติดคลอง รับส่งน้ำใหญ่ กว้างประมาณ หนึ่งร้อยสิบสอง เมตร ห่างจากตัวอำเภอหันคาประมาณ เจ็ด กิโล ปัจจุบันเจ้าของให้ชาวบ้านระแวกนั้น เช่าทำนาอยู่ ทำเล เหมาะสำหรับปลูกบ้านพักอาศัย ทำกิจการร้านค้า รีสอร์ท ห้องเช่า ปลูกป่า ทำไร่นาสวนเกษตร ที่ดินสวยๆ และทำเลดีๆ แบบนี้ หายากแล้วนะคะ ขายไร่ละ หกแสนห้าหมื่น บาท ราคามาจากเจ้าของโดยตรง สนใจติดต่อสอบถาม ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก สี่ สอง สาม หก หนึ่ง เบอร์นี้มีไลน์ด้วยนะคะ จะซื้อจะขาย บ้าน ที่ดิน ติดต่อมาได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทางเพจและช่อง YouTube ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ